ขาสั่นขาสั่นบอกแล้วว่าสูง เฮ้ย บอกแล้วมันสูงก็สั่น
เฮ้ย
ว่าสูงอะ
ลุงยืนได้ไงอย่างเงี้ย
ก็ผมยืนแม่งขาสั่นอะเมื่อกี้
แม่งสั่นเลย
สั่นแล้วแม่งสูงแบบ ไอ้เหี้ย
ลุงเก่งกว่าลุงยืนได้หรอผมยืนไม่ได้แม่งสั่นเลยเฮ้ย
ก็บอกแล้วมันสูง แล้วมันสั่นด้วยเอาเว้ย
คุย ลง
แล้วผมขึ้นไปยืนขาสั่นอยู่สักพักหนึ่งอะเดี๋ยวรอมันหยุดสั่น <laughs> ลงกันลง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 
ลง อ่านลงแล้ว แม่งสั่น
อะไรอะ ไม่สำเร็จ
ถาม ไอ้ลุงแม่งเก่งว่ะขึ้นไปยืนเฉยเลยอะ
อุ้ยตอนแรกผมก็สั่นแบบนั้นแหละ
ปกติแล้วผมไม่กลัวความสูงอะแต่นี่คือแบบ มันอ่อนอะ
ใช่มันอ่อนแล้วมันแบบมันสั่นไปสั่นมาเว้ย
เออมันไม่แข็งแรงอะ
ไอ้เหี้ยก็นะดีถ่ายไว้
อย่าเอาไปลงอีกนะ
ดาว TikTok คนใหม่
เสียหมดเสีย
ดาว TikTok ต้องมา